สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile ที เอช อีกเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาลองวิเคราะห์โหมด Manager กันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับ ไปชมกันเลยครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน Dubblep Shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม ห้าถึงสิบห้า นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับหนึ่งขีดตรงนี้ครับก็จะเน้นความชัวร์นะครับถึงจะเปิดบอลนะอ่ะสองขีดขึ้นมาหน่อยนิดนึงครับเนี่ยสองขีดนิดนึงครับเนี่ยก็จะเริ่มเปิดบอลไวขึ้นนะแล้วก็สามขีดนะครับก็จับบอลปุ๊บนะครับถ้ามีโอกาสก็จะเปิดบอลทันทีเลยนั่นเองครับตรงแนวโน้มการยิงครับตรงนี้นะฮะถ้าหนึ่งขีดนะครับเนี่ยคือแบบว่าต้องมีช่องดีๆถึงจะยิงนะครับเนี่ยใช้จังหวะเยอะนิดนึงนะครับสองขีดก็จะต่อบอลน้อยกว่าหนึ่งขีดนะครับแต่ว่าถ้ามีช่องก็ก็ยิงนั่นเองนะครับสามขีดเนี่ยใช้จังหวะน้อยๆนะครับต่อบอลไวๆนะครับแล้วก็ถ้ามีช่องนะครับหรือว่ามีโอกาสก็สามารถที่จะยิงได้เลยนะครับตรงนี้นะครับก็แล้วแต่เราจะตั้งนะประมาณนี้แล้วกันนะครับการควบคุมก็อิสระก็ได้นะครับเป็นระบบก็ได้แล้วแต่เรานะครับอ่ะ มาดูเกมรับบ้างครับเกมรับบ้าง เกมรับนะครับนี่ก็จะเป็นในเรื่องของการ pressing นะการกดดันนะฮะนะครับอันนี้เป็นกดดันหนึ่งขีดนะครับหนึ่งขีดก็จะแบบ ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่นะครับสองขีดนะครับเนี่ยเริ่มที่จะมีการเข้ามาประกบหลายตัวขึ้นไปครับอ่ะสามขีดนะครับเนี่ยครับกดดันครับจะจะเป็นทั้งระบบเลยนะเนี่ยบางทีเข้าสองนะครับเข้าซ้อนสองเลยนะครับอันนี้แล้วแต่เราเลยนั่นเองครับระยะห่างครับระยะห่างนะครับเกมรับเนาะระยะห่างนะครับอันนี้เป็นแนวแนวแบบว่าเข้าไปแบบ pressing อย่างไวเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ pressing นะแต่ว่าไม่ได้แบบ pressing แบบหนักมากนะครับนี่สามขีดนะครับก็จะเป็นแบบแนวคุมโซนมากกว่านะครับคือแบบไม่ได้เข้าไป pressing นะครับนะตัวระยะห่างนี้นะครับทำให้เขามีโอกาสที่จะลากมาถึงแดนเราได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับอันนี้ตรงตรงนี้ก็แล้วแต่เราจะปรับแล้วกันนะครับ ความก้าวร้าวนะครับก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของการเข้าสกัดนะครับที่แบบเข้าหนักหน่วงนะใครที่ชอบหนักๆนะครับก้าวร้าวตรงนี้เต็มสามเลยก็ได้ครับหรือว่าใครที่ไม่ชอบก้าวร้าวนะครับตรงนี้ก็เบาๆก็ได้ครับเนี่ยก็เป็นแนวคุมโซนมากกว่าครับเนี่ยไปด้วยกันประคองกันไปนะฮะ <laughs> ตรงนี้แล้วแต่เราเลยแล้วกันนะครับกองหลังนะก็จะมีทั้งคุมพื้นที่นะแล้วก็เช็คกับดักล้ำหน้าครับอันนี้ขึ้นอยู่กับเราเลยครับว่าเราจะตั้งประมาณไหนนะครับมาดูในส่วนของพี่ตั้งนะครับเนี่ยพี่กำหนดเองเลยครับตรงนี้ครับอันนี้คือกำหนดเองนะครับก็คือจะเน้นในเรื่องของความช้านะครับเพื่อความชัวร์ติกี้ตาก้านะครับการต่อบอลติกี้ตาก้านะครับแนวคิดก็คือการบุกนี่แหละครับแล้วก็การต่อบอลก็เป็นระบบนั่นเองครับเกมบุกของพี่นะครับเนี่ยครับเน้นต่อบอลนะไม่แบบ ไม่ไม่ได้เน้นแบบว่าความว่องไวนะครับเน้นต่อบอลไปเรื่อยๆนะครับนะแนวโน้มการยิงคือแบบว่าเพื่อความชัวร์นะครับถึงจะยิงจริงๆนั่นเองนะครับ แล้วก็เล่นเป็นระบบครับอ่ามาดูเกมรับบ้างครับพี่เอาเป็นแบบกดดันแค่สองขีดนะครับนะคือแบบว่าไม่ได้เข้าแบบทุกคนนะครับระยะห่างก็ ประมาณนี้เลยครับเนี่ยหนึ่งขีดครับเป็นแนวปิดช่องมากกว่าครับระยะห่างตรงนี้ครับความก้าวร้าวก็เต็มที่เลยครับสาม สามขีดเลยครับแนวกองหลังก็จะเป็นแนวเช็คกับดักล้ำหน้านั่นเองครับอ่ะว่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าพี่ขึ้นมาแรงที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดกันยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูกันสามเกมนะครับตรงนี้เลยครับตรงนี้ครับเราสามารถที่จะปล่อยบอทได้นะครับนะในคนที่ยังไม่ถึงฟีฟ่าแชมเปี้ยนนะครับมันก็จะมีอะไรให้เราเลือกหลายอย่างนะครับแต่พอขึ้นฟีฟ่าแชมเปี้ยนแล้วครับเนี่ยถ้าถึงอันดับหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็จะหยุดให้นะครับนะดังนั้นตรงนี้ก็แล้วแต่เราจะตั้งเลยนะครับ โอเคครับอ่าลิเวอร์พูลเจอ ดี เอ็กซ์ เอ็น Thailand นะครับ ให้เป็นน้องๆนั่นแหละนะฮะ ลิเวอร์พูลมาด้วยแผน สี่ สาม สาม Holding นะครับนะ แผนก็จะเป็นการควบคุมเองนะเออ โอ้มีซัวเรสด้วยนะ มีซัวเรสแล้วก็ตอเรสนะฮะ อ่าเล่นในบ้านลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเขี่ยบอลครับ ชูอาเมนี่ครับ แหมรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเป็นแบบผู้จัดการจริงๆเลยนะ ไปครับคันเซโลครับ ไหลมาที่ชูอาเมนี่ครับเออเลียวเลียวเอาคันเซโลยิงเฮ้ยกระชอกอือหือเกือบแล้วครับเกือบละ อ่ะเคลียร์มาครับมิลิเตาเคลียร์มาตรงกลางสนามครับ มาที่ตอเลสครับตอเลส ไปแล้วครับตอเลส ยาวๆไป โอ้โดนบล็อกไว้ได้ครับ เป็นลูก เป็นลูก corner นะฮะ เปิดมาครับซานเนติ โมซาร่าเคลียร์บอลไว้ได้ครับเซดอฟยิงอัดเข้ามาที่ชูอาเมนี่ครับ วิดิตครับ ครับ ไปนะครับเป็นจังหวะโต้กลับของ ลิเวอร์พูลครับซาร่าครับไหลมาที่เควินเดอบรอยน์ครับ มาเซโลครับมาปิดบังไว้ได้ครับ ทำให้ไม่มีโอกาสที่จะเปิดบอลนะ นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เขี่ยไว้นะครับมาเซโลครับค่อยๆต่อบอลมาครับ ต่อเลยครับ ไปทางซ้ายครับ ลากไปทางซ้ายครับอ่าโอเคครับ อาโนก็สกัดบอลได้ครับ เป็นลูกทุ่มของ ดี เอ็กซ์ เอ็น นะฮะ อือหือเปิดเลยติดครับติดอาโนครับ ทุ่มมาครับที่วิดอครับ เมื่อกี้วิดิตผิดนะวิดเป็นวิดอนะฮะ ครับเป็นจังหวะโต้กลับของลิเวอร์พูลแล้วครับจังหวะนี้ครับอือหือ เอาไหลมาอย่างเงี้ยมีแทงทะลุช่องมาโดนดึงนิดหน่อยครับเลวานครับแหมเสียดายมากครับ speed ต้นดีนะครับแต่ว่ามัน ขาดไปนิดเดียวขาดไปนิดเดียวจริงๆนะ วิดาครับ เซดอฟ มาที่รอยคีนครับรอยคีนสับมาทางขวาครับที่สาเนติครับ สาเนติดูเพื่อนแล้วเปิดมาติดครับติดบล็อกคันเซโลอ้าวยังได้คีนครับเอ้าโอเคอ่ะ เขี่ยวมาได้ครับเอ้าเขี่ยวไม่ดีครับ ปาเกต้าครับปาเกต้าจะเลนเชงมาแล้วก็หมดเวลาครึ่งแรกไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นั่นเองครับอ่ะ ไม่มีโอกาสได้ยิงกันเลยนะเอาจริงๆนะไม่รู้ว่าแผนทางนู้นใช้แผนอะไรนะฮะ แต่ทางนี้ใช้แผนควบคุมเองนะฮะ กำหนดเองกำหนดเองประมาณนี้ นะครับ ตอเลสครับไหลมาที่วิดาครับ ออกไปทางซ้ายครับ เติมมาครับมาเซโลครับ ไหลมาที่เซดอฟเซดอฟเปิดมาอย่างนี้ยังไงครับอือหือไม่ตรงกรอบครับเดอะบรอยใช่ป่ะเมื่อกี้ ไม่รู้ใครอ่ะ ตอเลสหรือเดอะบอยจำไม่ได้ ไม่ขึ้นชื่อนะฮะ <laughs> ครับ ลิเวอร์พูลครับอ่าไหลมาครับเควินดีบอยไหลเข้ากลางให้ที่มิลุนโควิดซาวิดครับ คันเซโลครับอืเติมมาเหมือนสูงเหมือนกันนะคันเซโล อ่านี่ครับก็จะมีการกำกับด้วยนะเนี่ยคู่แข่งของคุณอ่อนแอลงนะครับเนี่ยโปรดใช้ การแผนอะไรสักอย่างนะครับเอายิงเลยโอ้โหอลิซอนครับปัดเซฟไว้ได้ครับอืมเกือบเป็นประตูแล้วเหมือนกันนะ ถ้าเป็นภาคก่อนอาจจะนะอาจจะนะภาคนี้ก็ดีขึ้นมาหน่อยครับอือ อ่ะ เป็นลูกตั้งเตะครับจากผู้รักษาประตูครับอลิสันเบเกอร์ครับเปิดมาตรงกลางครับอ่าลิเวอร์พูล เคลียร์ไว้ได้ครับ ครับซาวิดครับอืมเฮ้ยยิงเลยเฮ้ย super save ครับอืมเบเกอร์ครับ อ่าครับ เดอะบอยเหนื่อยแล้วครับต้อง เปลี่ยนเอาเทียโก้ลงมาแทนนั่นเองครับ เปิดเข้ามาตรงกลางครับว่าอย่างไรมีไหมไม่มีเลย โอ้โหซัวเรสจับบอลไว้ได้ครับอ้าวซัวเรส หลุดไหมหลุดไหมมีโอ้โหตามไปตั้งหลายคนครับ ชูอาร์เมนี่ไหมนี่ อ่าครับประกบประกบครับประกบดีๆ ประกบดีๆ เอายังไม่ออกอีกอือหือ อ่าครับรอยคีนครับไหลมาที่เซดอฟครับเซดอฟหมุนมาหนึ่งที จังหวะดีๆครับรอยคีนจะสับกายเองไหมจับกายไม่ไม่ไม่สับครับ ครับเซดอฟจังหวะนี้ยิงเองโอ้โห ลูกนี้อือหือ คานช่วยท่านได้ครับคานช่วยได้โอ้โหปีเตอร์เชคครับอือหือ โดนหนักหน่วงเลยฮะ ช่วงเก้าสิบนาทีนี้ครับอ่าอาจจะมีการเปลี่ยนแผนแล้วเปล่าเป็นบุก เป็นบุกหรือเปล่าตอนนี้ ครับ เปิดมาอย่างนี้ครับอือลิเวอร์พูลครับเคลียร์บอลไว้ได้ครับ เป็นจังหวะสุดท้ายแล้วหรือเปล่านาทีที่แปดสิบหกครับเอาครับโมซาร่าครับลากไปคนเดียวครับ มาเซโลมาแล้วมาเซโลมาแล้วครับ อ่าต้องฝากบอลไปโอ้โหหมดก่อนฮะไม่ทันจะได้บุกต่อครับผม เกมนี้ก็ถือว่าเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปลุ้นเกมที่สองกันอีกทีนึงครับว่าแผนนี้จะดีหรือไม่ดีนั่นเองครับ โอเคครับลิเวอร์พูลเจอรอนครับในเกมที่สองนะครับ วันนี้มาเยือนบ้านรอนบ้างครับ ลิเวอร์พูลประกอบด้วย สี่สามสาม Holding นะครับ ส่วนรอนก็ สี่สาม Holding เช่นกันครับหัวหอกเป็นเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับ เริ่มเกมอ้าวเล่นในบ้านลิเวอร์พูลครับ อ๋อสนามเราลืมเรายังไม่ได้ปรับนะครับเป็นสนามแบบ สนาม สนามตั้งต้นนะสนามเดิมนะครับสนาม โอ้โหจ่ายบอลไม่ดีฮะ ครับอาโนเอ้ยเสียเหมือนกันครับแต่ว่าเลอาทำเสียกว่านะฮะ อาโนครับ ทุ่มมาที่ลุยฟิโก้ครับฟิโก้จะไปเองไหมเอ้ยติดครับติดคันเซโลครับจังหวะนี้ เอาละครับเป็นจังหวะโต้กลับของลิเวอร์พูลครับเลอาครับราฟาเอลเลอาครับจะเปิดได้ไหม โอโอเคเอายังไงครับเปิดมาที่เลวานหม่งไม่ตรงกรอบครับ นะครับปีเตอร์เช็ค จุดพลุมาตรงกลางสนามครับอ้าวลิเวอร์พูลเก็บได้ไหม เก็บได้ไหมเก็บได้ครับเก็บได้ครับโอ้โหแล้วแบบ รีบเล่นไปนิดนึงนะฮะ นะครับปีเตอร์เช็คครับรับบอลไว้ได้ครับ เปิดเข้ามาตรงกลางเช่นกันฮะอ้าวครับ ฟิโก้ครับฟิโก้ไปแล้วครับโอ้โห แล้วหลอกมาเข้าตรงกลางครับตอเลสยิงไหมไม่ยิงครับชิปมา เผื่อเพื่อนครับเอ้าเผื่อพลอย โอ้ยเอาครับชูอาเมนี่ครับ ไปครับมีจังหวะมีช่องไหม ถ้าเป็นเราเราจิ้มไปแล้วนะโอ้โห ไม่ฟ้าครับ เป็นจังหวะโต้กลับครับของรอนนะครับ จับบอลไม่ได้ครับอืมตอนนี้ครับจับ ช้าไปนิดนึงครับคันเซโลครับทุ่มมาที่ ใครวะ <laughs> ซาวิดนะซาวิดนะ เมื่อกี้ชื่อมันทับกันฮะ ครับ เลวานครับไหลมาที่ลาฟาเอลเลอาครับเลอาครับ จะเปิดไหมเปิดมาแล้วครับเลเปิดมาไม่ถึงครับฟานไดครับสกัดออกไปได้ครับ เอาครับโอ้โหบอลเป็น โมเมนตัมของรอนครับหนึ่ง สอง สามครับ สี่ด้วยมะ คีนครับไหลมาทางซ้ายครับที่มิลินโควิชซาวิดอ้าวแล้วก็หมดเวลาครับกรรมการ ไม่ต่อเวลาให้อีกนิดเลยนะกรรมการนะโอเคอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นครึ่งหลังกันต่อครับ อ่ะอย่างน้อยก็ไม่เสียแหละนะครับเอาเอาง่ายๆว่าเสียประตูยากแหละนะแผนนี้ <laughs> ครับชิปมาถึงไหมถึงครับอืม เกือบแล้วครับอ่าลิเวอร์พูลครับ ดักบอลไว้ได้ครับลาฟาเอลเลอาไหลมาตรงกลางครับโอ้โหเป็นจังหวะชิงสวยๆครับจังหวะนี้ครับ ลาฟาเอลเลอายังไงครับอือแตะมานิดนึง จะยิงไหมเปิดมาอย่างนี้โอ้โหเอาละครับลิเวอร์พูลขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนั่นเองครับจากจังหวะการครอสบอลสวยๆครับจากลาฟาเอลเลอามาที่ เลวานดอฟสกี้นะครับ เป็นภาพนี้ครับนี่ครับมีจังหวะมีเวลาให้ตกให้แต่งนะครับฟานไดครับเลยหัวฟานไดไปนิดนึงนะ โอเคครับรอนะครับเป็นฝ่ายเคลียร์ครับ หลังจากเลอาทำภารกิจเสร็จนะฮะก็เป็นหลุยส์ดีแอสครับเตรียมที่จะลงมานี่ครับ ต้องบอกว่าผู้เล่นก็มีมีส่วนสำคัญเหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ยครับก็สำรองก็ต้องจัดตัวดีๆแล้วกันนะครับ เฮ้ย อย่างนี้ อือหือ เกือบครับ นึกว่าจะโดนแบบโดนซะแล้วอ่าครับเข้าซองอย่างง่ายได้ครับ เช็ค เปิดจุดพุมาครับ ตรงกลางสนามครับ อือหือ อยากจะเล่นเร็วใช่ไหมเนี่ย ครับ สอนครับ สอนถึงมีน อ้าว ไม่รู้ว่าจะเปิดหรือว่าจะยิงอะไรยังไงนะครับ แต่ติดครับ ติดบล็อกครับ เฮ้ย เฮ้ย เชด อะไรวะเนี่ย โอ้โห เล่นตรงกรอบเขตโทษเหรอ โอ้ อะไรวะ ดูดิ ดูดิ ลูกนี้ อือหือ โอ้ย พลาดง่ายๆครับ ลิเวอร์พูลครับ อือหือ แล้วก็โดนโฉบไปเรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ต้องเอาใหม่กันอีกแล้วนะครับนี่ มาครับ ชูอาเมนี่ครับ มาที่ซาวิดครับ ซาร่าครับ โมซาร่าครับ มองเพื่อนแล้ว แปะมาที่เดอะบอยครับ เดอะบอย มาที่อาโนครับ ซาร่าจะเปิดเองไหม เหมือนจะเปิดเองเลยครับ จังหวะนี้ว่าอย่างไรครับ โอ้โห เฮ้ย อื้อหือ ยังกับเล่นเองเลยนะฮะ เลวานครับ อื้อหือ จังหวะนี้ครับ ลิเวอร์พูลขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับ สองประตูต่อหนึ่งครับ ในนาทีที่แปดสิบสองครับ เป็นลูกคอสสวยๆครับ จากโมซาร่าครับลูกนี้ครับ มาที่เสาสองครับ อื้อหือ เช็คก็แบบพลาดแล้วครับ อื้อหือ ก็คือมีมีตัวประกบแหละนะครับ แต่ว่าเลวานเอาอยู่ครับเมื่อกี้ โอเค อ่า มีรู้สึกว่ามีตัวแดงๆหนึ่งตัวนะ เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนนิดนึงนะ อาจจะต้องเปลี่ยนเอาตัวนี้นะครับ แล้วก็นี่นะ ช่วยเอาไปนี่ไหมโอ้ไม่ได้นะ เราเปลี่ยนไปละ อ้าว จังหวะนี้ครับ สาวิตครับ สาวิตเปิดมา มงได้ไหมไม่ได้ครับ ได้ไหมอีกรอบไม่ได้ครับ น่าจะหมดเวลาแล้ว โอเค อ่า ลิเวอร์พูลก็กุมชัยชนะไปได้นะครับ ในเกมที่สองนี่ครับ อ่า เกมแรกเสมอกันเนาะ เกมนี้ชนะนั่นเองครับ ฮะ เช็ค โอเคครับ โอ้โห <laughs> เจอคราวดี้ครับ พี่เมฆของเราครับ โอ้โห เฮ้ย เจอพี่เมฆเว้ย เฮ้ย ทุกคน เจอพี่เมฆ <laughs> อ่าครับ แต่ว่าไม่ได้แบบปะทะกันตรงๆครับ เป็นบอทเจอบอทฮะ อ่าดูซิว่าพี่เขาจะแบบมาแผนไหนนะฮะ ตัวนี้เหนือกว่าเราแน่นอน <laughs> ครับ เป๊ปครับ ไหลมาที่ฟิลิปลามครับ ไปครับ คันเซโลครับ โรนัลโด กาลินชาครับ กาลินชา อืมจะเปิดมาเมื่อกี้ เป๊ปครับ ของเต้ อ้าว แทงแรงไปหน่อยฮะ เป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับ ทุ่มมา โอ้โห ซาวิด จังหวะนี้จะยังไงครับ จะยังไงฮะ ครับว่าอย่างไร ยิงเลย โอ้โห โดนไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ฮะ โยนครับครับจังหวะนี้ครับ เป็นความผิดพลาดของซาวิดนะฮะ แบบพักอกแล้วแบบพักอกยาวไปหน่อยฮะลูกนี้ ไม่ไม่โดนใครเลยครับ ก็ยิงสวยๆเป็นประตูไปนั่นเองครับอ่ะลิเวอร์พูลตามไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับตามนะไม่ใช่นำนะ <laughs> โดนนำไปก่อนครับโดนนำไปก่อน ไปครับ สาวิตครับสาวิตไหลมาที่เควินเดอะบอยครับซาร่าครับ ไหลมาอย่างนี้จังหวะยังเดอะบอยว่าอย่างไรซาร่ายิง เฮ้ย ชิด อ๋อติดติด นึกว่าแบบ ยิงออกเองนะฮะเข้าใจผิดนะฮะ เฮ้ยโอ้โห <laughs> รีบเคลียร์ออกมาครับ เคลียร์อย่างนี้ได้ไหมยังได้เฉยกองเต้ครับกองเต้ไหลมาที่โรนันดินโญ่ครับโรนันดินโญ่ครับจังหวะแซมบ้าครับจังหวะแซมบ้าครับ อ่าไหลมาครับตรงกลางอ้าวที่กองเต้ครับอ้าวกองเต้อ้าวพลาดครับ อ้าวนาทีที่สามสิบครับ คู่แข่งแข็งเก่งกว่าอันนี้รู้รู้แล้วครับ <laughs> รู้แล้วรู้แล้วไปครับสาวิตสาวิตไล่มาไล่มาที่เดอะบรอยเดอะบรอยคันเซโลคันเซโลเปิดมาอืมนิดเดียวนิดเดียว นะครับ จะเปิดเองไหมอาโนเปิดเองครับเปิดมาอย่างนี้อือหือ เมื่อกี้มันนี่ใช่ไหม มันนี่ครับเคลียร์ออกไปได้ก่อนครับ ไปครับ จังหวะนี้เปิดมาไม่โดนครับอืมเสียดายมากครับฟานไดเดอะบอยเก็บบอลไว้ได้ครับ เก็บบอลไว้ได้รอดูเพื่อนครับนาทีที่สี่สิบสองแล้ว นาทีที่สี่สิบสองยิงเองอืมโดนไหมโดนมือโดนอะไรไหม ไม่โดนอะไรเลยฮะ <laughs> ไม่ตรงกรอบเลย ไปครับ เอาละครับสาวิตครับ สาวิต จังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ย มีโอกาสนะมีโอกาสหลายทีอยู่นะ อ่าแล้วก็หมดครึ่งแรกไปนะครับอ่ะเดี๋ยวไปลุ้นครึ่งหลังกันต่อครับแหม โอ้โห รูปทีม รูปตัวนักฟุตบอลนะครับ <laughs> แตกต่างกันมากเลยนะ <laughs> โอเคอ่ะไปครับ เฮ้ยจ่ายบอลแรงเกิน เอา ยังไงฮะยังไงฮะ ยังไงฮะเลอาเฮ้ยสวย ใช่โอ้โห โอ้ยเหมือนจะใช่แล้วเมื่อกี้ เกือบจะโคตรใช่แล้วนะเมื่อกี้อืมเสียดายมากเลยครับเอาครับจังหวะนี้เป็นจังหวะโต้กลับของกาลินชาครับกาลินชาไปได้อยู่ครับ ลามครับชิปมาอย่างนี้โดไหมอือหือ อาร์ เก้า เกือบแล้ว อาร์ เก้า ครับ นะครับเลอาก็หมดแล้วครับนาทีที่ห้าสิบเจ็ดครับวิ่งเยอะเกินไปครับ เอาเป็นหลุยส์ดีเอสลงมาแทนนั่นเองครับ ดูซิว่าความสดใสเอ้า จ่ายบอลก็จ่ายพลาดนะครับ จ่ายบอลจ่ายพลาดกันนะฮะ ไปครับ ซามโบต้า ไหลมาที่โรนัลดินโญ่ครับ เปิดมาอย่างนี้ เคลียร์บอลได้ไหมได้อยู่ครับ อาโนครับ เคลียร์ออกมาก่อนครับ ไปครับ โมซาร่าครับ โมซาร่าครับ โดน กองเต้ครับ กองเต้ได้ไหม ยังได้อยู่ครับ อ่า ยังไงดีครับ อ่า คืนมาที่โมซาร่าครับ โมซาร่าครับ หาจังหวะอยู่เปิดมาอย่างนี้ ว่าอย่างไรไม่ได้ครับ ยังไงครับ ยังไง โอ้โห เอาครับ ตีเสมอแล้วครับ ลิเวอร์พูลครับ ตีเสมอ พี่เมฆของเราได้นะครับ คาวดี้ครับ อือ จังหวะนี้ครับ ป้าบเข้ามา อย่างนี้เลยครับ อือ หวดเน้น เน้นเลยนะฮะ อ่ะ มีใครมาแทนอ่ะ ใครวะ อ๋อ เตียโก้ เตียโก้แทนซาวิดนะครับ อ่าครับ จังหวะนี้ คะแนนเท่ากัน ใช้การบุกเพื่อพยายามเปลี่ยนคะแนน อ่า มีการแบบว่าให้คำแนะนำด้วยนะ เออ โอเค เอาละครับ สามบอต้าครับ ไหลมาที่โรนัลดินโญ่ครับ กัวดิโอล่าครับ เป๊ปว่าอย่างไรครับ เป๊ป ไหลมาอย่างนี้ เฮ้ย อาร์ เก้า โอ้โห เกือบแล้วครับ เกือบไปละ เช็คยังได้ครับ อืม แต่ไม่ชอบเลยครับ ในเรื่องของการเปิด เปิดลูก ลูก เอ่อ จุดพลุอะไรประมาณนี้ครับ อยากจะให้แบบติกิตาก้ามากกว่านะ ส่งสั้นมากกว่านะครับ ปีเตอร์เช็ค ส่งเงี้ยก็เสียบอลง่ายครับ มีโอกาสที่จะแบบเสีย เสียประตูได้ง่ายครับ นี่ครับ จังหวะนี้ อือ super save ของเช็คครับ ทำให้รอด ไปหนึ่งลูกครับ จังหวะนี้จะได้ไหม จะเสียไหม <laughs> ไม่รู้จะได้จะเสีย จะยังไง โอ้เช็คครับ ล้มมาก่อนแล้ว อ่า หวดไปก่อนครับ โอเค โอ้ เกือบไปเหมือนกันนะฮะ <laughs> แค่บอทนี้ก็ตึงกันแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ โอ้ แต่รอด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 ครับผม รอดอยู่ รอดอยู่ นั่นไง โอ้ยิง ยิงเยอะกว่าด้วยนะ โอเคครับ ในแท็กติกเนี่ยเราก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะว่าเราจะ setting ยังไงนะฮะ เราชอบเอ่อต่อบอลสั้นบอลยาวอะไรยังไงบุกสไตล์ไหนแล้วแต่เราเลยนะครับ ก็ของอย่างนี้มันไม่มีแบบตายตัวแน่ๆนะครับ ในส่วนของพี่ก็จะเน้นประมาณนี้แหละนะครับเนาะ ใครที่สนใจก็เอาไปทำได้นะครับ ไม่ได้ห่วงนะครับว่าจะก๊อปเหมือนกันนะครับ ก็สามารถที่เอาไปใช้ได้นั่นเองครับนะ เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ